Jump.
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับสมาชิกทุกท่านกันด้วยนะครับ สวัสดีกับแฟนเพจทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม Golf Autotrade ครับ กลับมาวันนี้อีกครั้งหนึ่ง กับ หลังจากที่ไม่ได้โพสต์งานกัน นานมากครับ หลายเดือนนะครับ ล่าสุดเพิ่งจะโพสต์ EA ตัว ปลาทองไปนะครับ เร็วๆนี้เจอกัน โอเค ก็วันนี้ผมจะมารีวิวงานงานหนึ่งครับสำหรับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนจะต้องการรูปแบบการ position แบบนี้ หลายๆคนอาจจะต้องการเพิ่มเติมระบบอย่างนี้เข้าไป เพื่อที่จะให้ได้กำไรได้อย่างแม่นยำยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ เพจนี้เลย เพจนี้ ปึ๊บ เพจโมโมคุง Forex นะครับ ซึ่งเป็นเพจอาจารย์ผมนะครับ คอย สอนผมเขียน EA ตั้งแต่ผมไม่เป็นอะไรเลย หรือว่าเริ่มต้นตั้งแต่ศูนย์นะครับจนกระทั่งทุกวันนี้ผมรับอาชีพเขียน EA นะครับ ต้องยกให้กับเพจนี้ครับ ซึ่งผมยอมรับว่าเป็นเพจที่เก่งเลยแหละนะครับ โอเค ก็เข้าเรื่องกันดีกว่าครับกับงานชิ้นนี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ตอนนี้ผมเปิดกราฟ EU USD 2 กราฟนะครับ ปึ๊บ ผมใส่ EA เข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหนึ่งตัวก่อน อันนี้ลูกค้า VP เลย ปึ๊บปึ๊บโอเค ในเวลาการที่เราเปิด position buy หรือว่า sell เนี่ย ก็คือปกติใช่ไหมครับ buy sell buy sell ผมเปิดเยอะๆ แต่เวลาการที่จะโค้ดคำสั่งหนึ่งเนี่ย มันอาจต้องใช้เวลา บางโบรกก็ reclose 2-3 วิอ่ะกว่าจะปิดได้ บางโบรกนี่ไม่ให้ปิดเลยช่วงข่าว หรือว่าบางโบรกอาจจะปิดได้เร็วภายในเสี้ยววิ นะครับ นี่ปัญหาว่าเกิดที่ว่า เวลาบางคนที่สั่งทำงาน แบบ เบิ้ลล็อตแล้วเวลามันเบิ้ลออเดอร์ไปเยอะๆ หรือว่าเบิ้ลออเดอร์นั่นเอง หรือว่าการที่จะเปิดคำสั่ง position เยอะๆเนี่ย แล้วเวลาโค้ดครั้งหนึ่งอ่ะ มันต้องใช้เวลา ในการปิดคำสั่ง อย่างเช่นแบบนี้นะครับ แบบแรก มันจะโค้ดทีละคำสั่ง ทำให้แบบ ค่อนข้างที่จะกินเวลาหรือว่า ในขณะนั้นเราอาจจะได้กำไรสัก10เหรียญมันกลายเป็นว่าเหลือ9เหรียญในทางตรงข้ามอาจจะกลายเป็น11เหรียญถ้ามันไปถูกทาง โอเคทีนี้ <coughs> มาดูแบบใหม่ครับที่ถูกพัฒนาแล้ว อันนี้ครับปุ๊บ โอเคผมเปิดคำสั่งเหมือนเดิม โอเครู้สึกว่าคำสั่งจะเยอะกว่าเมื่อกี้ด้วยเกิน20ออเดอร์ด้วยซ้ำโอเค แต่ว่าแบบใหม่เนี่ยเป็นการโค้ดคำสั่งแบบเร็วกว่าเมื่อกี้ ถึง 2-3 เท่านะครับหรือว่าเป็นการ close all แบบทีเดียวเลย ซึ่งจะทำให้ เราได้กำไรตอนนั้นอะเท่าไหร่ ทำให้เราได้การ close all ที่มันไวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ผมมาทดสอบเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคมันก็จะเร็วกว่าเมื่อกี้เยอะเลยคือว่ามันจะเป็นการดึงหน้าต่างหลายๆหน้าต่างขึ้นมาช่วยกัน close คำสั่งทำให้เร็วขึ้นจากเมื่อกี้ที่ว่า close ทีละ ออเดอร์ทีละออเดอร์ทีละออเดอร์มันก็เลยทำให้กินเวลาแต่แบบนี้ก็คือช่วยกันโค้ดเหมือนกับหลายๆคนนะครับช่วยกันทำงาน นั่นเอง โอเค สำหรับใครที่ต้องการรูปแบบการโค้ดออที่มันเร็วๆอย่างนี้นะครับสามารถ inbox เข้ามาหลังไมค์กันได้หรือว่าต้องการที่จะปรึกษาในการออกแบบระบบ EA ก็เข้ามา inbox หลังไมค์กันได้นะครับให้คำปรึกษาได้ตลอด โอเค สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมต่างๆโอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ